สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Boonyarak Chumchua วันนี้จะมาสอนติดตั้งโปรแกรม avira เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ วิธีติดตั้ง avira นะคะ ขั้นแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วค้นหาคำว่า avira แล้วก็กดอันแรกเลยค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราจะโหลดแบบฟรีกันนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ฟรีดาวน์โหลดเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ได้แล้วนะคะ ก็กดตรงนี้เลยค่ะ พอถึงหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปที่สี่เหลี่ยมสีฟ้าตรงนี้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ เมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะย่อหน้าจอเอาไว้ข้างล่างนะคะ ให้ทุกคนรอประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ